สวัสดีค่ะ ออมยานิสาค่ะ วันนี้ออมจะพามาชมเครื่องพิมพ์สำหรับงานพิมพ์รูปกับ Epson SureLab เอส แอล ดี แปดสามศูนย์ เครื่องพิมพ์ภาพถ่ายประสิทธิภาพสูงให้งานออกมาสมบูรณ์แบบสวยคมชัดสะดุดตา เอส แอล ดี แปดสามศูนย์ เครื่องพิมพ์ Inkjet ระบบ Dry Lab มาพร้อมกับเทคโนโลยีหัวพิมพ์ Micro Piezo ให้งานพิมพ์มีความละเอียดคุณภาพสูง และพิมพ์งานได้อย่างรวดเร็ว โดยพิมพ์ได้มากถึง สามร้อยหกสิบ แผ่นต่อ หนึ่ง ชั่วโมง มาพร้อมกับหมึกอัลตราโครม หก สี ที่สำคัญตัวหมึกกันน้ำ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของความคงทนในการใช้งานอีกด้วยค่ะ เอส แอล ดี แปดสามศูนย์ ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้งาน โดยเฉพาะธุรกิจร้านถ่ายรูป ร้านอัดขยายรูป หรือช่างภาพ ที่ต้องการเครื่องพิมพ์ที่พิมพ์ภาพสวยใช้งานง่าย ได้งานเร็วประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน และไม่ใช้เทคโนโลยีซับซ้อนในระหว่างการทำงานด้วยค่ะ เอส แอล ดี แปดสามศูนย์ เครื่องพิมพ์ที่มาพร้อมกับซอฟต์แวร์จัดการงานพิมพ์ SureLab Order Controller ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีความสว่าง หรือแม้แต่การสร้าง layout ของชิ้นงาน ที่ทำให้การพิมพ์งานเป็นเรื่องง่าย ที่ใครๆก็สามารถใช้งานได้ เอส แอล ดี แปดสามศูนย์ เครื่องพิมพ์สำหรับมืออาชีพด้านงานพิมพ์ ตัวเครื่องเล็กแต่ประสิทธิภาพใหญ่เกินตัว สามารถพิมพ์งานได้หลากหลายขนาดตั้งแต่ สามจุดห้า คูณ สอง นิ้ว จนถึงขนาด เอ สี่ และความยาวถึง สามสิบเก้า นิ้ว โดยที่คุณภาพของงานยังออกมาสวยดูดี และยังเก็บรักษาได้อย่างยาวนานด้วยนะคะ